จอม
อ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
เอามึงเห็นนะกูนั่งอยู่มึงนึกว่ากูนั่งขี้ไงเออถามแปลกๆนี่ถ้าบอกให้นี่นะครับไม่น่าเชื่อว่าที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มีร้านพิซซ่า
ไม่รู้ มาทำอะไรตรงนี้
อร่อย อร่อยแบบว่าเรียกว่าสไตล์อิตาเลียนเลยนะครับอยู่ร้านหนึ่งไม่น่าเชื่อนะครับว่าร้านเนี้ยจะมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับด้านนู้นเป็นภูเขาเห็นไหมครับ ด้านหน้ามีหนองน้ำนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติจริงๆเลยนะครับ ร้าน ต้นไม้พิซซ่าครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครเป็นเจ้าของร้านนี้แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับตามผมมา นี่ครับ จะมาตามหาผู้ชายคนหนึ่ง
คือใครอ่ะ
เขาอยู่นี่เองพี่เอลง
สวัสดีครับจอมสวัสดีครับคุณจิม
รงสุภารัตน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โหพี่เอ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีทุกท่านครับ
พี่เอรู้จักกันมายี่สิบ
สวัสดีครับ
กว่าปีแล้วนะครับพี่เอมาเปิดร้านพิซซ่าอยู่ตรงนี้นะครับที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ใช่
นั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพี่เอเป็นเจ้าของร้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ เชื่อว่าหลายคนรู้รู้จักพี่เออยู่แล้วนะครับแล้วก็เพลงของพี่เอเนี่ยทุกคนร้องได้แน่นอนนะครับห้องสุดท้ายแต่เดี๋ยววันนี้มาฟังพี่เอร้องสดๆให้ฟังเลยดีกว่าได้ไหมครับพี่เอ
ได้ครับผม
โอเคครับขออนุญาตครับ
เราทำให้มัน extra ดีกว่านะครับ
Extra ดีกว่าโอเคครับ
ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งที่จริงนี้เราพบกัน ไม่นาน เกือบสัปดาห์ มันเป็นคืนฟ้าฝนโปรยกระหน่ำที่ข้างทางพบใครยืนอยู่ คอยโบก ใต้ต้นไม้ ผมจึงจะรับเพราะความเห็นใจ ให้อาศัยและนำเธอมา ที่หน้าแมนชั่นนี้ คิ้วงามปากสีชมพูยิ้มพราย เมื่อประสายชอบใจรับฟัง เธออยาก แอบศรัทธา ผมมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่ง เธออยู่ไหม